Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
ยังไม่ติ้งอีกเหรอเนี่ย
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
โอ้ จนพี่นาใกล้จะมาอยู่แล้ว โอ้มาแล้ว โอ้ย เห็นไหมล่ะ โอ้ร้อนร้อน ร้อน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 มากร้อนมาก โอ้ยจับไม่ได้เลยอะ แต่ทำไมมด หนึ่งสองสามเอาทำไมมดยังอยู่ครบหมดเลยอะทำไมมดมันไม่ตายเลยอะอยู่ในไมโครเวฟร้อนๆอะ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับ มดทำไมมันไม่ตาย เวลาอยู่ในเตาไมโครเวฟที่กำลังทำงาน
Did you know
คำถามที่ว่าทำไมมดที่อยู่ในเตาไมโครเวฟที่กำลังทำงานถึงไม่ตาย ก่อนจะรู้เหตุผลนี้ เราต้องไปทำความเข้าใจกับการทำงานของเตาไมโครเวฟก่อน เตาไมโครเวฟจะผลิตคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วส่งคลื่นนั้นเข้าไปในเตา คลื่นที่ส่งเข้าไปจะสะท้อนไปมาภายในเตา เกิดการแทรกสอด หรือว่าเรียกง่ายๆว่าการเสริมและหักล้างกันของคลื่น ทำให้กลายเป็นคลื่นนิ่ง หรือว่า standing wave ภายในเตา แล้วเจ้าคลื่นนิ่งเนี่ยเป็นยังไงครับ คลื่นนิ่งเกิดจากการที่คลื่นสองขบวนที่มีแอมพลิจูดความยาวคลื่น และมีอัตราเร็วเท่ากัน เคลื่อนที่สวนทางกันในแนวเส้นตรงเดียวกัน และเกิดการรวมตัวกันตามหลักการของการรวมกันของคลื่น คลื่นนิ่งนี้จะไปทำให้โมเลกุลของน้ำในอาหารที่เราใส่เข้าไปในเตาสั่นสะเทือนครับ เกิดเป็นคลื่นความร้อนทำให้อาหารนั้นสุก อย่างไรก็ดี หากสังเกตจากที่จุดแดงๆ เราจะเห็นว่าจุดนั้นไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ มันจึงไม่เกิดการสั่นสะเทือนของโมเลกุลน้ำในอาหาร ความร้อนจึงไม่เกิดขึ้นในบริเวณนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาหารนั้นจะสุกไม่สม่ำเสมอครับ ทำให้อาหารนั้นร้อนมากในบางจุด และยังดิบอยู่ในบางจุด และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจานในเตาไมโครเวฟถึงจะต้องหมุนอยู่ตลอดเวลานั่นเอง เอ๊ะ แล้วที่เล่ามานั้นเกี่ยวอะไรกับเหตุผลที่มดมันไม่ตายล่ะ ก็อย่างที่อธิบายไปนั่นแหละครับว่า จุดบนคลื่นนิ่งตรงนั้นเป็นจุดที่ไม่เกิดความร้อน มดที่มีขนาดเล็ก เมื่อมันรู้สึกร้อน มันก็มักจะหนีไปจากจุดที่ร้อน ซึ่งจะมีความเข้มของคลื่นน้อยกว่า โอ้โห มันเป็นอย่างนี้เล่า มดนี่ยิ่งกว่า Mission Impossible ในหนังฮอลลีวูดอีกนะ หลบแสงความร้อนจากเตาไมโครเวฟ เก่งจริงๆเลย นายเก่งมากเลยนะสมศักดิ์สมชาย
จ้า
ฮะ
ทำอะไรอยู่อะ
อุ่นเกี๊ยวกินนะดิ ก็พี่เขียนโน้ตไว้เนี่ย แล้วพี่ทำไมรีบกลับมาทำไมอ่ะทำไมไม่ให้ผมทำรายการสเก็ตซะก่อนล่ะ
ก็งานมันเสร็จแล้วอะโทษที
ดีเลยเอาไป <laughs> พอดี
เออแล้วเธอทำความสะอาดยังไมโครเวฟอะ
ยังเลย กินก่อนเถอะนะเอา
แล้วเธออุ่นอาหารอย่างเงี้ยนะ
พี่ครับ นี่พี่เป็นพิธีกรหรือพี่เป็นนักบ่นกันแน่โต๊ะอาหารทางนู้นนะครับ หมุนซ้ายครับ หมุนซ้าย โอเค นั่นขวาครับ ซ้ายครับ ทางนี้ครับ เออโอเค ตรงครับ ตรง ตรง <laughs> มดเก่งจริง ๆ เลยอะและนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่กับเรื่องราวเกี่ยวกับมดหลบความร้อนนะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการเราได้ครับ พี่เจครับ ซ้ายหรือขวา ทางนี้นะครับ Facebook Twitter ทางนี้ครับ อีเมลทางนี้ และอีเมลก็ทางนี้นะครับ เขียนมานะครับ เรารออยู่นะครับทั้ง สามคน Did you know คุณรู้หรือไม่ลาไปก่อนฮะ
จ้อ ทำไมของพี่ไม่มีน้ำซุปอะ เกี๊ยวแห้งเหรอ
เอ่อ
Did you know?